สวัสดีครับ วันนี้ชาวขบวนการ Nong Eung เรนเจอร์ จะมานำเสนอวรรณคดีไทยในสมัยสุโขทัย เรื่องที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้นะครับ เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมาก และยังเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนน่าจะเคยได้เรียนกันด้วยนะครับ วรรณคดีที่จะมานำเสนอก็คือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนั่นเองครับ
ในสมัยรัตนโกสินทร์ปีพศ 2376 นะครับ ในขณะที่รัชกาลที่ 4กำลังออกผนวชและเดินธุดงค์ในป่า อยู่ๆก็ได้พบกับศิลาจารึกหลักที่ 1 ที่เนินปราสาทเมืองเก่าสุโขทัยนะครับ และได้พบว่าศิลาจารึกหลักที่ 1 นะครับ หรือจารึกพ่อขุนรามคำแหง มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าทรงกระโจม กว้างด้านละ 35 เซนติเมตร สูง 111 เซนติเมตร เป็นหินทรายแป้งเนื้อละเอียดนะครับ จารึกโดยใช้อักษรที่เรียกว่าลายสือไทย ประดิษฐ์ในปีพุทธศักราช 1826 โดยพ่อขุนรามคำแหง และนักปราชญ์ในสมัยนั้นนะครับ ใช้แต่งเป็นร้อยแก้วจำนวน 4 ด้าน มีทั้งหมด 127 บรรทัด ด้านที่ 1 และ 2 มี 35 บรรทัด ด้านที่ 3 และด้านที่ 4 มี 27 บรรทัด ซึ่งไอ้พวกตัวอักษรเหล่านี้นะครับ เป็นต้นแบบของตัวอักษรไทยในปัจจุบันด้วยนะครับ
และวันนี้นะครับ พวกเราขบวนการ Nong Eung เรนเจอร์ก็ได้แปลศิลาทั้ง
Nong Eung เรนเจอร์
4 ด้านมาให้ฟังกันแล้วนะครับ เริ่มจากด้านที่ 1 กันเลย
ศิลาจารึกด้านที่หนึ่งจะเล่าถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหง ตั้งแต่ประสูติจนเสด็จขึ้นครองราชย์ เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงพระจริยวัตรที่พระองค์ทรงปฏิบัติต่อพระราชบิดา พระราชมารดา และพระเชษฐา
พ่อกูชื่อศรีอินทราทิตย์ แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง ตูพี่น้องท้องเดียวกันห้าคน ผู้ชายสาม ผู้หญิงสอง พี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตียมแต่ยังเล็ก
ได้ความว่า พ่อกูชื่อศรีอินทราทิตย์ แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง พวกเรามีพี่น้องทั้งหมด5คน ผู้ชาย3ผู้หญิง2พี่ชายคนโตของฉันตายจากไปตั้งแต่ยังเล็ก บทต่อไปนะครับ เป็นหลักฐานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยมาก เพราะกล่าวถึงการรบระหว่างขุนสามชนกับพ่อขุนรามคำแหง ถอดความได้ว่า เมื่อกูอายุ19ปี ขุนสามชนเมืองฉอด ยกทัพมาตีเมืองตาก พ่อกูไปรบขุนสามชน ด้านซ้ายขุนสามชนขับมา ด้านขวาขุนสามชนเกื่อนเข้า ทำให้ทหารของพ่อกูต่างหนีแตกกันกระเจิง กูไม่หนีกูขี่ช้างเคลื่อนพลเข้าไปก่อนพ่อ ช้างของกูมาดเมืองทยานเข้าใส่ช้างของขุนสามชน ชนะ ขุนสามชนแพ้และหนีไป พ่อกูจึงถวายน้ำให้ว่า พระรามคำแหง เพราะกูพุ่งช้างชนเข้าไปใส่ขุนสามชน และต่อไปนะครับ ถอดความได้ว่า ตอนพ่อแม่ยังอยู่ กูก็ดูแลพ่อแม่อย่างดี ได้อะไรเห็นว่าอร่อยก็เอามาให้พ่อแม่ กูไปตีบ้านนู้นบ้านนี้ ได้ช้างได้งวง ได้สตรีชั้นสูง ได้เงินได้ทอง ก็เอามาให้พ่อกู พอพ่อกูตาย พี่กูก็ปกครองต่อ กูยังคงกตัญญูต่อพี่ชายเหมือนที่ทำให้กับพ่อ พอพี่ชายตายก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อ เมืองก็ตกเป็นของกูทั้งหมด
เมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เจ้าเมืองบ่เอาจะก่อนในไพร่ลู่ทาง เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า ไพร่ฟ้าหน้าใสลูกเจ้าลูกขุนผู้ใดแลล้มตายหายกว่า เหย้าเรือนพ่อเชื้อเสื้อคำมัน ช้างขอลูกเมียเยียข้าว ไพร่ฟ้าข้าไทยป่าหมากพลูพ่อเชื้อมันไว้แก่ลูกมันสิ้น
เมื่อก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีคนตาย และผู้ตายได้สั่งเสียว่าจะยกมรดกไว้ให้ใคร คนนั้นก็จะได้มรดกของผู้ตายไปทั้งหมดนะครับ หน้าประตูมีกระดิ่งแขวนไว้ใบหนึ่ง เมื่อชาวบ้านมีความเดือดร้อนทะเลาะกัน ก็สามารถมาร้องทุกข์ต่อเจ้าบ้านเจ้าเมืองได้ โดยไปสั่นกระดิ่ง เมื่อพ่อขุนรามคำแหงได้ยินเสียงกระดิ่ง ก็จะเรียกตัวมาสอบถามจนได้ความจริง
우리 사랑은 불장난
ชาวบ้านในเมืองจึงสรรเสริญกัน บ้านเมืองสุโขทัยมีการปลูกพืชพันธุ์เอาไว้มากมาย ทั้งหมากพลูมะพร้าว มะม่วง ขนุน มะขาม ใครเป็นคนปลูกก็จะได้เอาไว้กินเอาไว้ขาย ศิลาจารึกด้านที่สองจะต่อเนื่องมาจากศิลาจารึกด้านที่หนึ่ง เนื้อความจะกล่าวว่า การกล่าวถึงเหตุการณ์บ้านเมืองความเจริญรุ่งเรืองในสมัยพ่อขุนรามคำแหง กล่าวถึงการค้า กฎหมาย ระเบียบการ ฟ้องร้องคดี การร้องทุกข์ต่อพระเจ้าแผ่นดิน บรรยายวิถีชีวิตของคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา กลางสุโขทัยมีสระน้ำโพยศรี น้ำใสกินได้ เหมือนกินในบ่อตอนแล้ง รอบเมืองสุโขทัยมีกำแพงแข็งแรงได้ 3,400 วา คนในเมืองสุโขทัยชอบทำบุญทำทานถวายแก่ผู้ทรงศีล ทั้งพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ ชาวบ้านชาวเมือง เหล่าขุนศึกและสตรีชั้นสูง ลูกเจ้าขุนมูลนายทั้งชายและหญิง เหล่าผู้ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า รักษาศีลเมื่อหน้าฝน เมื่อออกพรรษาทอดกฐินเดือนหนึ่ง มีกองเบี้ยกองหมาก พุ่มดอกไม้ มีหมอนนั่งหมอนนอน พานกฐินออกทานปีละ20 ล้านเบี้ย ไปสวดยัดกฐินที่เขตวัดสายอรัญญวาสี เมื่อเข้ามาเวียงเรียงกันตั้งแต่วัดในป่าโน้นถึงลานใหญ่ ตีกลองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา บูชาด้วยเสียงพาทย์เสียงเครื่องสาย เสียงเอื้อน เสียงขับร้อง ใครจะใคร่เล่น ใครจะใคร่หัวเราะ ใครจะใคร่เอื้อน เมืองสุโขทัยมีสี่ประตูหลวง เห็นชัดว่าคนเบียดกันเข้ามาดูท่านจุดเทียนเล่นไฟพระเนียง เมืองสุโขทัยนี้ดังเหมือนจะถล่ม กลางเมืองสุโขทัยมีวิหารพระพุทธรูปทอง พระพุทธรูปยืนประทับ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีวิหารทั้งอันใหญ่และอันเล็ก มีพระภิกษุในระดับต่างๆ เป็นจำนวนมาก ทางด้านตะวันตกของเมืองสุโขทัยมีที่พำนักของพระภิกษุสงฆ์ พ่อขุนรามคำแหงมักจะถวายแก่พระมหาเถระสังฆราช ผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านพระไตรปิฎกหมวดที่3 ซึ่งพระมหาเถระสังฆราช ผู้นี้มาจากนครศรีธรรมราช มีความฉลาดหลักแหลมมากกว่าปู่ครูท่านอื่นในเมือง ในกลางที่ทำนักของพระภิกษุสงฆ์มีวิหารอันหนึ่งเป็นยอดกลมมีขนาดใหญ่สูงงาม ที่สุด และมีพระพุทธรูปประทับอยู่องค์หนึ่ง ทางด้านตะวันออกของเมืองสุโขทัยมีวิหารพระภิกษุผู้อาวุโส มีทะเลหลวง มีป่าหมาก มีป่าพลู ป่ามะม่วง ป่ามะขาม มีหมู่บ้านน้อยใหญ่ มีไร่นาถิ่นฐาน สวยงามดั่งตั้งใจ ศิลาจารึกด้านที่ 3 จะเป็นการกล่าวต่อจากด้านที่ 2 เล็กน้อย และที่เหลือจะเป็นการกล่าวถึงพระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงโปรดให้ช่างสลักหินเป็นพระแท่นมนังคศิลาบาท พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยเมื่อพ.ศ. 1826 การกล่าวสรรเสริญพ่อขุนรามคำแหง ทางทิศเหนือของเมืองสุโขทัยนี้ มีตลาดสด มีพระพุทธรูปที่สำคัญ มีปราสาทที่สวยงาม มีป่ามะพร้าว ป่าขนุน เป็นพื้นที่การเกษตร มีหมู่บ้านใหญ่และเล็ก ทางทิศใต้ของเมืองสุโขทัย มีวัดวาอาราม มีกุฏิวิหาร มีพระภิกษุผู้อาวุโส มีสรีดภงส์ มีป่ามะพร้าว ป่าขนุน ป่ามะม่วง ป่ามะขาม มีซอกเขาที่มีน้ำไหลผ่าน มีเทพรักษาป่าเขา ที่เป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้ ผู้ใดมาครองเมืองสุโขทัยและบูชา บวงสรวงผีศักดิ์สิทธิ์นี้ เมืองก็จะมีความยั่งยืน แต่ถ้าผู้นั้นไม่ให้ความบูชาบวงสรวงสังเวยผีในภูเขานั้นก็จะไม่ให้ความคุ้มครอง เมืองนี้ก็จะชิบหายล่มจม เมื่อปีมหาศักราชที่ 1214 ปีมะโรง หรือพ.ศ. 1835 พ่อขุนรามคำแหงได้ทรงขึ้นครองราชย์มาแล้ว 13 ย่าง 14 ปี ทรงเป็นโอรสรับสั่งให้ช่างตัดแผ่นหินให้เป็นพระที่นั่ง เพื่อตั้งไว้กลางไม้ตาล ศิลาจารึกด้านที่ 4 จะต่อจากด้านที่ 3 ทั้งหมด พ่อขุนรามคำแหงลูกขุนศรีอินทราทิตย์เป็นกษัตริย์ในเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัย ทั้งไทยมาวไทยเมืองแพร่และน่าน ชาวหลวงพระบาง ผู้คนที่อยู่ไกลโพ้น ไทยชาวอูชาวของต่างมาสวามิภักดิ์ มหาศักราช 1207 ปีกุล ได้รับการสั่งให้ขุดเอาพระธาตุมาให้คนกราบไหว้บูชา ตั้งพระธาตุให้คนบูชาอยู่ได้เดือนกับอีก 6 วัน แล้วก็เอากลับไปฝังลงในใจกลางเมือง และใช้เวลาก่อพระเจดีย์องค์ใหม่ 5 ปีย่างเข้า 6 ปี จากนั้นก็นำมาตั้งกำแพงหินล้อมพระธาตุอีก 2 ปีย่าง 3 ปี เมื่อก่อนตัวหนังสือไทยแบบนี้ไม่มี จนเมื่อปี 1005 ศก ปีมะแม พ่อขุนรามคำแหงใคร่ครวญในการแต่งอักษรนี้ ลายสือไทยแบบนี้จึงมีเพราะพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้แต่งไว้ พ่อขุนรามคำแหงใฝ่พระทัยที่จะขยายอำนาจไปยังดินแดนต่างๆ ใฝ่พระทัยที่จะเป็นครู อาจารย์เพื่อสั่งสอนประชาชนทั้งหลายให้รู้บุญรู้ธรรมโดยแท้ คนไทยสมัยสุโขทัยจึงพร้อมไปด้วยความฉลาดหลักแหลม ความกล้าหาญเข้มแข็ง หาใครมาเสมอไม่ได้เลย สามารถปราบข้าศึกจนมีราชอาณาจักรกว้างขวาง เพราะสามารถปราบข้าศึกได้มาก ด้านตะวันออกพระราชอำนาจของพ่อขุนรามคำแหง แผ่ไปถึงสอหลวงสองแคว ลุมบาจาย สคา ไปจนจรดฝั่งโขง สิ้นสุดที่เวียงจันทน์เวียงคำ พื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ในพระราชอำนาจของพ่อขุนรามคำแหงทั้งหมด ทิศตะวันตกแผ่อำนาจไปถึงเมืองฉอด เมืองเมาะตะมะ หงสาวดี จรดฝั่งทะเลที่นั่น ทิศเหนือเขตแดนกินไปถึงเมืองแพร่ เมืองมาน เมืองน่าน เมืองพลัว พ้นฝั่งแม่น้ำโขงสุดที่เมืองชวา หรือหลวงพระบาง ดูให้พสกนิกรอยู่ในศีลในธรรมทุกคน
ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับคำแปลของศิลาทั้ง4ด้าน พอพวกเราได้อ่านแล้วเนี่ยก็ได้สรุปคุณค่าที่ได้มาดังนี้นะครับ คุณค่าด้านเนื้อหาได้รู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหง กล่าวถึงพระเกียรติในการรบกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด กล่าวถึงพระราชจริยวัตรที่งดงามควรนำเป็นแบบอย่างของพ่อขุนรามต่อบิดามารดาและพี่ชาย กล่าวถึงที่มาของชื่อพระรามคำแหง เพราะท่านเอาชนะขุนสามชนได้ พระคุณศรีอินทราทิตย์จึงตั้งชื่อพระรามคำแหง คือกล้าหาญเหมือนพระราม คุณค่าด้านแนวคิด ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในการทำศึกสงคราม ความกตัญญูกตเวทีของพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งมีอย่างล้นหลาม มีอะไรก็เอาให้พ่อให้แม่ เมื่อพ่อแม่จากไปก็มาเลี้ยงดูลูกชายต่อ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ประโยคที่ปรากฏในศิลาจารึกมักเป็นประโยคความเดียว คือประธาน กริยา กรรม ตัวอย่าง กูบำเลอแก่พ่อกู กูบำเลอแก่แม่กู กูได้ตัวเนื้อตัวปลา กูเอามาแก่พ่อกู กูได้หมากส้มหมากหวาน อันใดกินอร่อยดี กูเอามาแก่พ่อกู คุณค่าด้านสังคม สะท้อนให้เห็นถึงสังคมไทยในสมัยสุโขทัย ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีหมากส้มหมากหวาน ตีหนังวังช้าง การทำศึกสงครามเพื่อปกป้องดินแดน การสืบทอดราชสันติวงศ์หรือราชสมบัติ พอสิ้นพี่กู เมืองทั้งเมืองจึงตกแก่กูทั้งกลม
ตึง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 。